สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะวันนี้เราก็มาดู การคั้นส้มผักบุ้งค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปใส่เกลือลงไป3ช้อนโต๊ะ การคั้นส้มผักบุ้งนาค่ะคั้นเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะบีบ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  นวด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  นี่ค่ะ คั้นไปเลย แซ่บแซ่บด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คั้นส้มผักบุ้ง บุ้งหนาค่ะ นี่ค่ะ คั้นไปเลยค่ะ คั้นส้มผักบุ้งนา ตัวเด็ดเคล็ดลับช่องคงพันตุลากันค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้องไปเฮ็ด กินเบิ้งเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ออกกำลังกายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผักบุ้งนาผักบุ้งนา คั้นให้ยางออก โอ้ แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ สวยสดงดงามค่ะ ทีนี้เราก็จะล้างน้ำดื่มสะอาดออกนะคะนี่ค่ะแล้วเราค่อยมาปรุงรสกันนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ สวยงามค่ะ FC ค่ะล้างเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะ ปรุงรสค่ะ ปรุงรสปรุงรส ใส่เกลือลงไป1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ชูรสค่ะ ใส่ชูรสใส่ชูรส ใส่ชูรส1 ช้อนชา ใส่น้ำเข้ามาค่ะพี่น้องใส่ไปเลยนี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ คั้นส้มผักบุ้งแก้วด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มากินคั้นส้มผักบุ้งแก้วนำกันได้ค่ะเด้อนี่ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ